ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับหจก.BansrangAir เซอร์วิสนะครับ วันนี้เรามาติดแอร์นะครับโซล่าไฮบริด นะครับรุ่น2 string นะครับ8แผงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ <laughs> เจ้าของบ้านประหยัดนะครับชวนประหยัดเลย นะครับ ตอนนี้นะครับเปิดแอร์อยู่2ตัวนะครับเป็น 12,000 BTU นะครับ2ตัวเลยนะครับยี่ห้อ Casper นะครับ 13,000 BTU และ Tasaki Inverter 13,000 BTU เช่นกันนะครับทั้งคู่เนี่ยจะเป็น Inverter ทั้งคู่นะครับตอนนี้นะครับกินไฟของการไฟฟ้าอยู่ที่ 0.28 แอมป์นะครับนี่ครับแอร์ที่เราติด นี่ครับมีแอร์ Casper นะครับขนาด 12,000 BTU นะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยนะครับเป็นแอร์ทาสกินะครับขนาด 12,000 BTU เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะ ครับ แอร์ทาสกิอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด 12,000 BTU นะฮะอินเวอร์เตอร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตู้กันนะครับตู้โซล่าไฮบริด ไปดูว่า มันจะช่วยลดพลังงานได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ เป็นบล็อก2 string นะครับ2 string high volt นะครับตัวนี้ต่อ อนุกรม8แผงนะครับ340วัตต์8แผงนะครับ2 string ใช้แอร์2 unit นะครับตอนนี้กระแสนะครับที่ตู้อินเวอร์เตอร์โซล่าไฮบริดของเรากินอยู่ที่ 1.3 นะครับ 1.37 นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ใช้แอร์2 unit นะครับเปิด2ตัวเดี๋ยวเราจะลองมาปิดบล็อกกันนะครับว่าตอนนี้แอร์2ตัวที่บ้านนี้จะกินอยู่ประมาณกี่แอมป์นะครับกระแสอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับว่าการไฟฟ้าตอนนี้จ่ายให้กับแอร์2ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.37 แอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะมาปิดสวิตช์ boost กันเลยนะครับว่าตอนนี้ จริงๆแล้ว solar box ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ปิดสวิตช์ boost นะครับสับเบรกเกอร์ DC ลงนะครับ ครับตอนนี้กินอยู่ที่ 8.52 นะครับไฟจากการไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาสับสวิตช์นะครับดูว่าหลังจากที่เราจ่ายโซล่าเข้ามาแล้วเนี่ย การไฟฟ้าจะกินอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ สับเบรกเกอร์นะครับ เห็นไหมครับกระแสลงมาแล้วนะครับ1แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์ boost อีกทีหนึ่งครับ สักพักเครื่องก็จะทำงานนะครับ จาก 9 นะครับลงมา 5 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า โซล่าจะชดเชยไฟการไฟฟ้าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ 4 แล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องปรับอากาศ2ตัวยังทำงานปกตินะครับผม เป็นรุ่น2 string นะฮะรุ่นนี้2 string ใช้แอร์2ตัวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1.42 แอมป์นะครับ จาก 9 แอมป์นะครับ เราก็ลองคำนวณดูนะครับว่ามันประหยัดมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้ติดตั้งเป็นแอร์ Tasaki Inverter ขนาด 13,000 BTU 1 unit และแอร์ Casper Inverter 13,000 BTU นะครับ ก็ชดเชยกระแสได้นะครับตอนนี้ ใช้การไฟฟ้าแอร์2ตัวอยู่ที่ 1.44 นะครับ แดดอ่อนๆเนี่ยนะฮะ ครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับอยากจะประหยัดพลังงานนะครับติดต่อหจก.BansrangAir เซอร์วิสนะครับเราทำได้ทุกยี่ห้อนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ 0818523154 ครับสามารถครับขอบคุณครับ